โป๊ะเราเหตุการณ์ที่โป๊ะแต่เหมือนปื้มมั่งหลงตาหลงตาไปไหนนะ
ไม่ ตั้งหลงร้องอยู่ได้วะ
หลงตาท่อตรงนี้เจ๊
ไม่ตอนเอาตอนแรกเลยนะ
เออต่อไอ้ตรงนี้
ตอนแรกไฟไฟทำเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บตัวเนี้ยนี่เดี๋ยวทาจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปตอนเนี้ย
อ่า มัน
ตื่นไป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 
เออ
เดี๋ยวตื่น
ที่หลงตาอยู่ไหนวะ
พี่พี่อยู่ดิอยู่ดิ
อ่าที่หลงหลงตาอยู่ไหนนี่
เออ
ไม่จื้ออ่ะ
<laughs> ที่หลงตาอยู่ไหนวะเออ หลงตาไปไหนอะเฮ็ดมามา
แต่พวกมันก็ดีที่
เออให้หลงโป๊ะ หลงตาไปไหนวะ มันโป๊ะโป๊ะหาแถวแถวนี้อะพี่มันอยู่แถวนี้เลยหลงตามัน
มันอยู่ใต้ดินเหรอ
ไม่มันอยู่ใต้ดินเลยพี่มามันยาคุดไปไหมไป
มัน มันเป็นได้หรอ ไปไหน
โป๊ะเลยดิโป๊ะเดี๋ยวดิมันอยู่แถวนี้ใจกันแถวนี้พี่มันแถวนี้เลย พี่เล่นมาพี่เล่น
ฮะ
พี่เล่นมาพี่เล่น
ไม่
เม็ดเลยนะ
เดี๋ยวนี้จุ่มได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ฉีดเช็ดเลยนะ
อ่า
เออเออเนี่ยเนี่ย
อ่าเอาไว้ไว้นะ
แก่ๆเลย
อ่ะเก๋
อ่าวาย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 ก็เอา
อ่าเอาไว้นะ
อ่า
โอ้ยกี่วาย
เก๋เก๋
ดู
เก๋เก๋แบบใกล้ชิดเลย
ดู
เออเดี๋ยวอยู่แถวนี้นะพวก
นี่นี่อยู่ตรงนี้เจ๊ไอ้แม่
อ่า
อ่า
จุ่มจุ่มจุ่มปึ๊ดปึ๊ด จุ่ม
เออที่มันไปไหนอะหลงตา
ตัวนี้วิ่ง พี่เล่นช่วยดิพี่ช่วยดิพี่
เออเสียทีเจ๊
เออต้องปีนได้เหรอ
ที่มันไปไหนนี่เออไปไหนนี่
เดี๋ยวแบบเนี่ยสปอตไลท์เพลงไว้เลยที่เพลงเลยที่ที่พวก
เออโป๊ะอยู่แถวนี้
เออ
นี่อยู่แถวนี้เออ
รู้ไปเลย
อยู่แถวนี้
อยากแกล้งนี่อยู่เลย
ไม่ใช่ไกลเดี๋ยวอยู่แถวนี้
คือการพวกก็จริงเลย
เออ เดี๋ยวเมื่อเราพบเมื่อพบเคยจับไปกันได้เลยพี่วะ ใช่ไหมโป๊ะมันโป๊ะจับกันเดียวกันแล้วนี่พี่แป๊บนี่เจ้าวะ
มันไม่วิ่งแบบร้านเดียวกับเว้ย
มันมีตัวเตี้ยมันอยู่แถวนี้เลยกาแฟวิ่ง
เรื่อย เรื่อยไปมันขับมาทางนู้นมันวิ่งมาตรงนี้ไปเลย
อ๋อ ไปไหนอ่ะนี่ของเจ้า
เดี๋ยวนะ แต่ว่านี่ก็ไม่นะ
เออของเจ้าไปไหนอ่ะ
รองเท้า
เออพี่วะไปไปไหนนี่
วิ่ง
โป๊ะเวียอยู่แถวนี้โป๊ะเวีย
ตรงไหนเจอ
มันอยู่แก่ๆเนี่ยพวก
จีอยู่แก่ๆนี่
เก๋ๆ
เออ
เล็บตก
เออ
เล็บ
เก๋แบบเก๋มากเลย
โป๊ะโป๊ะใจเย็นโป๊ะตัวใหญ่โป๊ะต้องได้จุบชาชาให้จุบชาชาเลย มันจะชาไปแบบให้แบบละเอียดละเอียดละเอียดเลยแถวๆนี้เลยมันไม่น่าไปไหนไกลไหม
มาไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวมาอีกทีนะ
เออตรงนี้นี่เวียอยู่แถวนี้เดี๋ยวมันวิ่งมาแถวนี้ห้องกันเนี่ยเห็นหลาสุดตรงนี้นี่เวียน
อ่ะครั้งสุดท้ายอ่ะ ครั้งสุดท้ายอ่ะ
เออเนี่ยเจ็บไหมเออ มันเราพวกเคยจับกันนี่พี่วะ
นี่ดูนี่เจ๊ ดูนี่เจ๊
อ่า
ไม่ได้ฟังอะไรเลย
มัน
เดี๋ยวนี้ไอ้แฟร์สมมติไอ้แฟร์อยู่นี่ไอ้แฟร์มันถ่ายอยู่
เออ
ช่วยที่ช่วยที่มันเนี่ย
อ่า มันมันเอออยู่แถวนี้อ่ะพวกอยู่ตรงกลางวิ่งนี่เหือ
ใช่
อะไรอะไร
โทรหา
ผมอย่าไปไหนไกลเหือมึงอยู่แถวนั้นเว้ย
ไอ้ว่าทอกัด ทอกัด
ปีก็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 พูดจะเหนื่อยเว้ย
กล้าใจคำว่าทอกัด
โอ้เปลี่ยนอะไรก็
ใครให้รองเท้าผมให้พันหนึ่งเลยยก
เออ เนี่ยพบได้พันหนึ่งเลยนะ แค่กูที่พบได้พันหนึ่งเลยนะ
ไม่ผมแฟน
ไม่พบจริงเหรอพวก
เออจริง
ไปไหนวะ
ย้อนเปลี่ยนมือเปลี่ยนไปแบบนึงพวกจับไปสองร้อยไปได้ก็เดียว
เอาไม่ใช่
เนี่ยเปลี่ยนไปแป๊บนึงพวกแบบเนี้ยมาตึ้งก็จับปุ๊บสองร้อยไปนี่พี่วะ
ไอ้แม่เนี่ยเบา
เอาไปฟังดีเว้ย
พวก
ฮะ
พวก
ฮะ
แล้วไปหาอะไรปลานู่นเลยนี่
เออ
ปลานู่
อย่าอยู่แถวป่านี้เลยแถวรถนี่เลยเอ๊ะ
ไม่ต้องตรงนั้นนี่ไม่ถูกต้อง
เออ ผมไม่เคยทอดเลยแต่แต่พี่ว่ามันมีไอ้แต่พี่ไอ้สักอย่างที่มันมีใจมากอะไรนะบางทีจับขึ้นมาแบบนี้
อะไรปวดหัวเขาเลย
อืม
เดี๋ยว
ไปไปเกียร์
เออดี
เช็คกับรถ
ไปหลุดเลยอะ
คอยเห็นเลย
จีใคร
เอา นี่พี่ว่ากันนะโป๊ะโป๊ะไปไหนอ่ะเอาโป๊ะไปนู่นอ่ะ
จะปออะไรอย่างรุดเลยกี่เลย
เออมาสปอร์ตได้ก่อนมามามาสปอร์ตได้ก่อนสปอร์ตได้ก่อน
เบียอะไรเดียวเลย
มาสปอร์ตได้ก่อน
อาจจะไม่เบียอะไรเดียวเลย
เดี๋ยวโป๊ะสปอร์ตได้มาว่าว่านี่มาเอาสปอร์ตได้ผิดว่านี่
ตัวแรกเนี่ย
เออเอามาไว้ก่อนมาไว้ก่อน
เหมือน
มาไว้ก่อนมาไว้ก่อนมาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ไว้ไว้ก่อน
ไม่มีอะไรเดียวเลย
เออผมเวียนพูดอะไรนี่ผม
หันเลยเนี่ยหันมา
ไม่ผมขั้นขั้นจัดจุดจีแบบแถวแถวนี้พี่วะ
เป็นช่อง
เออพี่เล่นซ่องกายนี่ผีก็ซ่องกายเอาคนละคนละข้างกันเลยก็ได้มั้ยคนละข้างเลยเหรอ
เพ่งไงนี่พวก
ไอ้ผีแฟงกันได้นะพวกจริงนี่ผีแฟงกันได้นี่นี่ผีเพ่งกับผีได้สองคนเลยนี่
เป็นอะไร
เอ้ยนี่ผีเพ่งไปว่าผีจูบไปเลยนี่ผีจะจูบเลยนี่เออ
ไฟจุกไฟนึก
โจ้รองเท้าหน่อยพวกนี้
แม่
ฮะผีเพ่งกันเลยนี่ผีเว้นเตียเว้นยังไง
เออตรงไหนข้างอ่ะ
ไอ้ข้างก็ผีเล่นเพ่งขาได้ผีเล่นก็เล่นก็เพ่งขาได้เมื่อนี้
ไปเล่นตรงนี้นั่น
ผีก็เพ่งขาได้นี่
มันไม่พบพวก
ผีไปเล่นเพ่งเพ่งขาได้พี่เอาอยู่จะเพ่งกันคนหนึ่ง
ไอ้พวกไม่พบจริงเลย
พบจริงอยู่พวก
พบข้าง
นี่ผีเพ่งขาเลยนี่ผีอ่าเดี๋ยวเพ่งขาเดี๋ยวเพ่งอะไรอ่ะ
ได้กี่ตัว
เออได้กี่ตัวนี่ที่นี่กี่ตัวได้ตัวนะเอ็นยังโป๊ะเอ็นยังแถวนี้เลย
รองเท้าใช่ไหม
ไอ้ช่วยแล้ว
เฟยบอกรับรับเจ้าตัวยายเลยเฟยรับจ็อบครับเฟยรับจ็อบไปตรงนู้น ผมโป๊ะผมพูดได้กี่ตัวโป๊ะนับผีได้ไหมนับนับไปผีก้อนที่ได้กี่ตัวอ่ะ อ่ะโป๊ะมารับนับมานับไปผีก้อนได้ไหมได้กี่ตัวนับนับไอ้เนี้ยนับจับได้กันเดียวมานับทีนับทีเอาไปเล่นเนาะ
ไม่มีข้าง
ก็เดี๋ยวพวกตู้วันนี้
ตื่นก่อนตื่นก่อน
ก่อน
ตื่นก่อนตื่นก่อนนับนับนับที่มีใจเกียนเนี่ยนับนับนับใส่ทุ่งนะเดี๋ยวในทุ่งกัน
ไม่มีได้
เดี๋ยวเละนับในทุ่งกันเลยไม่นับในทุ่งที่อ่ะ
หยิบหยิบหยิบสองตัว
ไม่ในทุ่งกันเลย
ไม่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 ต้อง
มาในทุ่งเปียนกันมีประมาณสี่ห้าตัวได้มั้ง
เดี๋ยวไปยิบเลยตรงไหนเกี่ยว
เออนับในทุ่งกัน
ไม่วะ
ก็ว่าจริงจังเลยนับไป
ไปกับบ้านลงที่ข้างจังมันก็
เออเออครับนี่นับนับในทุ่งกันนับในทุ่งกัน
ไม่ตรงไม่ไหนตุ้งไหนตุ้งมันไหนลงไม่เอาไหนตุ้งเจ้า
นับนับมานับแล้วนับแล้วนี่ นี่
ตกทางให้ไม่ได้ข้าง
ไอ้ยาให้ในข้างวะ มันให้ไปได้ไงเนี่ย เออเอาไปเอาไปช่วยตัวพวกทื่อที
รองเท้าเนี่ย
เออ
รองเท้าเนี่ยข้างก่อนรถข้างมันไปสองข้าง
เออห้าทบจริงอีกข้าง
เนี่ย
เออ
นี่พบข้างเลยข้าง
อีกข้างไปได้ไง
โอ้ พี่บอกว่ามาตื้อก่อนที่พี่ไปเลยไปยังก่อน
ไปให้ไอเอสให้ไอเอสเลยทุ่งนี้กันพวก
เออน่ากลัว
ไม่เหลืออะไรเยอะเลย
ฮะโฟ โฟ
ให้ไปในกลางเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
โฟยืมตุ้งทียืมตุ้งทียืมตุ้งให้
ไปแล้วไปแล้ว
ยืมตุ้งให้พี่เล่นทีอย่าอย่าโยนตุ้งแต่นั้นมีมีเวียดอยู่
อ๋อเวียด
เปะเปะมาเอาเอาตุ้งให้พี่เล่นที
ตุ้งพกเอาไป
เออเอาตุ้งตุ้งมาที
ไม่หลงทางวะ
เนี่ย เนี่ยให้อ่ะ ให้อ่ะนำให้ก็ได้นะพวกอยู่ในทุ่งเนี่ยพี่วะ
มาเวียดเดี๋ยวนี่
เออมาเลย
ไม่เหรอข้าง
เออ
ไม่จริง
เราเวทเดี๋ยวเวท
เนี่ย
เอาดี
เนี่ย
เดี๋ยวเวท
เอาอยู่ไหน
เดี๋ยวเวทเดี๋ยว
เอาตุ้งไปให้แกก่อน
พึ่งไงพึ่ง
ตุ้งห้าห้าหลงทางแกห้าหลงทางข้างดีดิ
เดี๋ยวไปต้อง เดี๋ยวตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หิวได้กูเออห้ากันเลยอยู่ได้ข้างวะ
มันบอกว่าฮิวไอ้ลูกฮิวเวียด ต้องดูเวียดนะ
นี่เละได้ละนะ
ไปเลย
อันนี้อันนี้ตั้งใจแบบพูดนี่บอกบอก
ไปดูจริงอะไรนี่ อันนี้คือมันไม่รู้จริง
ไม่รู้จริงนะ
มันมันตีเอามาตั้งหน้าจ๋าเราอะ
เออ
ตอนแรกมัน ไม่ตีข้างใจหุ่นโบรถนี่เอามาทีนี้ไอ้ข้างห้ามไม่เจอ
เอาเอาเอาตุ้งแม่หนักหนักนี่ดิ
เดี๋ยวมันต้องเวียด
เอาไปนาก็ทีเอาไปนาก็ที
เดี๋ยวมันต้องเวียดแล้วให้ทำไม เฮ้ย มัน
โฟกทำเสียไว้ตามไปดูว่ามันชกหน้าแข็งกี่รอบเลย
เออถ้าว่าเดี๋ยวชกไปได้รอบเลย
ฮิวเวียด มันบอกว่าให้ฮิวเวียดแบบพี่อ่ะ เนี่ยถึงลูกเวียดเสียใจทุกคน ฮะเดี๋ยวอีกไม่ทีนะ
อ่าแล้วนะแล้วไปไหม
ไม่ได้
อ่ะไอเฟ่มันมาเล่นกับมือตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บตอนมาตรงนี้ ยุบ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 ตื่นมาเรียนเรียนด้วยดิ มันไปไหนวะ
เออ เนี่ยตุ้งเติบเลยตรงนี้เดี๋ยวตุ้งไปนาก็ดี เออ
มันไปไหนวะ
<laughs>
ไม่พูดยอกนี่ได้ไม่แจ้งไงพอ
อ๋ออ๋อพูดเยอะ
เดี๋ยวแจ้งไง เนื้อหนูมันเป็นอืดมาก
มันเปื่อยไหมลูก ปั๊มมันเปื่อยไหมตรงนั้น
เออ